ทำไรได้เด้
สวัสดีครับมื้อนี้ตื่นเช้า
อันน้ำปลาอยู่มอมาเฮ้ย
เรียบร้อยแล้วบัดนี้มาเบิ่งพ่อแหลม อีพ่อแหลมเราอุ่นแนวกินครับเต้ยลาแล้วบ่หั่น อยู่โรงเรียนบ้านหนองงูเหลือม
เลยแล้วมาอาบน้ำอาบน้ำแล้วก็มาดังไฟเฮ็ดกิน
ตำบลงูเหลือมอำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับ
เอา สายไฟเอียงสิ
โอ้ย หนาวหลาย อันนี้พ่อแหลม นี่แหละครับ
มันที่จางด้วยนี่
อืม เวลาแล้วแล้ว อุ่นแนวอยู่แนวกินหยังเพิ่นบุ
โอ้ยอ้อมแซ่บก็ยังคือเป็นอ้อมกบว่ามันอ้อมหนูหรอก
ครับ
อ้อมกบแหละดูกน้อยๆไหม
เตรียมตัวเดินทาง
เอาท้ายเอา
<laughs> ถ่ายเอาเอา นี่แม่หนุ่ย
สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน
ครับ เนี่ย
พ้อกันคือเก่ายามมื้อเช้าหลังจากเต้ยลาเสร็จเนาะค่ะ
ครับ ครับเตยลาเสร็จมื้อนี้
กิจวัตรประจำวันของอีพอก็คืองมงมเศร้าเศร้า
อุ่นแนวกิน
เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน
กิจวัตรที่พอก็คืองมๆสาวๆอุ่น
หาน้ำปลาอีกก่อน อีกอน้อยสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาถ่ายคลิปอีพอฝากเลยพี่น้องฝากช่อง
การถ่ายคลิปอีพอบ่ทันได้ถ่ายจักเที่ย
นิกรน้อย ลำเพลิน Official ด้วยค่ะเขาไปกดติดตามเขาไปกดไลค์กดแชร์เรานำแน่เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนาะค่ะ
ครับนี้ก็น้อยลำเพลิน ครับผม เอ๊ะเพิ่นอุ่นอีหยังน้อนี่เนาะ
ได้อ้อมหยังมุก
อ่อมมนอ่อมหนูติ
บ่เห็นหัวหัวปลาหรือหัวปู
โอ้ ครับ
ขาว
โอ้เพิ่นน่ะรถขบวนเพิ่น
เจ้าไปหาหยังมันเอาหยังบ่ได้จักอย่างหรอก
ฮะ
มันเอาหยังบ่ได้จักอย่าง
ออกจากนี้ก็นะครับสิได้เดินทางแล้วมื้อนี้ครับเดินทาง มื้ออื่น มื้ออื่นก็สิแสดงอยู่สระแก้วนะครับ แต่ว่านิกรน้อยเนี่ยสิ ไปสู่ขวัญนาคอยู่เพชรบูรณ์ก่อนมื้ออื่นจั่งค่อยสิจวดแล่นนำก้น <laughs> แล่นนำก้นพ่อแหลมแล่นนำก้นทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับไปสู่ขวัญนาคอยู่เพชรบูรณ์ มื้ออื่นแล้วก็เสียงสิแล่นไปให้มัน เอ่อทัน ทีมงานเรานะครับ มีพ่อแหลมเว้าให้แหน่พ่อกล้อง
คุณพ่อสวัสดีค่ะ
สวีดัส
โอ้
ได้หยังกินเช้านี่
โอ้ เว้าตดแต่เช้าแท้เนาะ
มื้อเนี่ย
จ้า
บ่แม่นอ้อมหนูดอกคือสิเป็นอ้อมกบมันดูกได้น้อย
เอา
แม่นบ่
โอ้ย
เอา
ว่าแม่นอุ่นอ่อมหนูบ่
คือมีเสียงเล็ดลอดมาเสียงกบห้องบ่แต่ว่า
อบบ่
โอ้ย
อ้อมกบก็ได้
นี่พักเขาแย่งหมดแต่พ่อย
กบมันออกง่ายบ่วังหัน
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
โอ้ยพี่น้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะเสียงกบมันมารบกวน
โอ้พี่
กบเนาะ
สมผักสมมีโอ้ยสี่ใบ
อ้อมกบยังไงหัวเสียงขาวๆนะ
สรุปว่ามันกบหรือหนูเด้อเนี่ยพ่อ
ว่าแม่นป่าเด้นั่น
ตอบให้ชัดเจนดู
หนูวะโอ้อันกบวะ
อืมหนู เนี่ย
เอาบักพริกคือบ่มีวะ มีตัวเดียวนี่แม่บักพริกแม่โอ้ย
คันว่ากบมันคือเห็นหางซั่นเนาะ
มีหางบ่
มองไปมองมาไปไผเอามาให้
ผู้ใดเอามาฝาก
จักแล้ว
<laughs>
เห็นตั้งแต่ตั้งว่าหันเนาะ ก็กินมันขึ้นนี่แหล้ว
พ่อ หูที่ไปที่มากไปว่าผู้ใดเอามาฝาก
บ่
เห็นแต่ว่างไว้อยู่ท้ายรถแม่หนุ่ยก็ไปประชุม
อ้อมหอย
มีออมกับก้อยบักหอยนี่พี่น้อง ขอบคุณหลาย ๆ เด้อสำหรับผู้ใดที่เอามาวางไว้ท้ายรถก็ได้
ครับ อ้อมหอยก็ได้ซิมนำอยู่
ขอบคุณหลายๆพ่อแหลมก็บ่อยู่แม่หนุ่ยก็ไปประชุมเลยบ่ฮู้ว่า
แซ่บแซ่บ อ้อมหัวบักหอย ครับ
ผู้ใดเอามาฝากเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลาย ๆโอ้ยแนวเคลียร์เพิ่นก็ได้
แซ่บเด้อแซ่บอยู่
ครับ
แซ่บอยู่
เฮ้ย ยังบ่ทันรู้เลยว่าเป็นหยังคือมีใส่
อืม
ฮะ
คือมีใส่
<laughs>
ไอ้ หนูก็มีไข่ใส่กันเนาะ
ใส่ บ่คันว่ากบมันคือทรงสิเห็นหางๆอยู่ซั้นดอก
หนูหนูก็มีใส่คือกันแฮงใส่ใหญ่ซ้ำ
หนูก็มีใส่
อืม
คันว่ากบมันคือมีหางทรงสิเหลียวเห็นหาง <laughs>
เอานี่บ่อ้อมบอกโอ้อันนี้ก้อยบักหอยนี่
อันนี้อ้อมก้อย
เอา
ว่าบักหอยที่อุ่นได้อยู่บ่
ก้อยบักหอย
อืม
ได้แต่ว่าหนูกินบ่ได้มันมีพริกหนูอยากอยู่
อืม อุปกรณ์การแสดงเบิ่งดู พู้นน่ะ
ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะพี่น้อง
โอ้ยบักพริกกูไม่จักหมากเว้ย
สำหรับแนวอยู่แนวกิน
ครับ ขอบคุณพี่น้องครับ
ที่มาฝากมาตอน อืม
บักพริกเนี่ย
ครับพี่น้องครับ คลิปหน้าจั่งค่อยสิมา
ก็สิเฮ็ดให้มันแห้งตัวมันมันมันก็สินัวขึ้นมา
ถามความในใจ อั่น ให้พ่อแหลม เว้าเรื่องความฝันให้ฟังนะครับ แต่เมื่อคลิปนี้ก็เอาพักไว้ส่ำนี้ซะก่อน คลิปหน้าสิมาให้พ่อแหลมเว้าความฝันว่าเพิ่นฝันดีอยู่เมื่อคืนนี้ว่าซั้นว่า
บ่ให้สโมกเด้อพี่น้องเด้อควันไฟก็ได้
นะครับผมคลิปนี้ก็ขอพักไว้ก่อน สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้แหน่เด้อครับพี่น้องเด้อ นิกรน้อยลำเพลิน Official นะครับ
อากาศประมาณนี้เลย
ขอบคุณหลาย ๆ ที่ติดตามนะครับ
โอ้ได้ฟิลขนาดเลย
โอ้ยผงชูรสแหม
แป้งนัวลงไปอีกแล้ว
นี่แล้ว
โธ่
กินบ่เข้า
ผงชูรส ตัวตัวขย้อนคัก โอ้ เป็นตาแซ่บแท้ล่ะผงชูรส
ป๊าดคือได้บรรยากาศคักแท้วะ
ครับผม สวัสดีครับ
โอ้ยคนก็ได้